สวัสดีทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ที่สุคิรินน้ำตกไอกาเปาะเฮ้ยเขียวมาก เล่นน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปทำหมูกระทะกินกัน
ใส่ไปจ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกไม่แน่ใจว่าที่ไหนเหมือนกัน นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องมารถเขา
มันอยู่ไม่ติดแล้วมั้ง
ทะเลหมอกบ้านเขาน้ำใส ย้อนหลบดิ
อืม
รถแกคือในชีวิตสงสาร
ฮัลโหล
แล้วไหนว่าใส่ชุดไปเล่นน้ำเลย
กางเกงอยู่ข้างในแต่เสื้อค่อยเปียก
ทำไมต้องทำเสียงสอง
พอมีกล้องอะเนาะ
เออพอมากเลยแก อะไรแกเครื่องเหรอ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสุคิริน ไปนอนบ้านยุ้ย แก
ย้ายบ้าน
อยู่เป็นเหรอแกถือกล้องก็ไม่ต้องทำอะไรหรอ
เออย้ายบ้านแก ไปคืนเดียวแก
ไปคืนเดียวแก
อันนี้สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนโตโต้จ้า
มาแล้วจ้า
พวกแกพวกแกนัดกันเหรอสีเหลือง
บ้านลูกโกะแก โอ้โหแก้มแดงกว่าใคร
ตัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อน
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครแก ทั้งปากทั้งแก้วอีห่า โอ้ย
แกแล้วนี่เราต้องไปไหนต่อนี่เราจะได้ search นี่
ตรงไปเลย
แซ่บร้านอะไรนะแซ่บผ่านหมอกเหรอ ไปจ้า
ตำข้าวโพดหนึ่ง
แกใช่ไหมแก
ใช่จะตรงกับบ้านนี้นี่ที่จอดรถตรงนี้
ใช่แล้วเนาะ อ๋อ อ๋อจอดจอดจอด
ไก่หนึ่ง นี่ถูกแล้ว
อ๋อ
ปิดพักหนึ่ง
แกเปิดไหมอ่ะ
เปิด มันไม่มีคน
นี่จอดแกจอดตรงไหน
ปิดไปอ่ะกูว่า ทำไมเงียบๆจังไม่มีคนเลย ร้านปิดวันจันทร์
ทุกคนดูนะตอนนี้ฝนกำลังจะตก เราต้องรีบไปเล่นน้ำแล้วไปไปไป
ทริปนี้เหรอเส้นผ่านหมอกก็ปิด
แกเรากล้องไปวางตรงไหนดีอะตรงนู้นได้ไหม ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเกือบเกือบครึ่ง เล่นน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปทำหมูกระทะกินกัน
Day two.
แก ตีห้าแกต้องไปดูทะเลหมอกมาดูส่วนของยอชุดนอนผ้าซาติน
อะไรนะ
ชุดนอนชุดนอนผ้าซาติน
ไปไหนอะ
แกไปไหนแก
ทะเลหมอกแก
บางทีก็เหมือนจะไปเข้าคลาสเนาะ
ค้านอะไรแก
คลาสของศาสตราจารย์สแนป ฟ้าก็ยังไม่สว่างเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกไม่แน่ใจว่าที่ไหนเหมือนกันเดี๋ยวว่ายุ้ยติดต่อไว้เดี๋ยว
ลุกอีกที
กูบอกว่าไม่
ก็ เขียนรายละเอียดให้แล้วกันถ้าใครจะตามเราไปแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่า work ไหมถ้า work ก็จะเชียร์เต็มที่แต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าที่ไหนเพราะไม่รู้
ถ้าไม่มีหมอกก็เงียบแก
<laughs> เออแต่ไม่รู้มีหมอกไหมแต่คิดว่าน่าจะมีไม่ว่าเพราะว่าเมื่อวานฝนตกทะเลหมอกบ้านน้ำใสเดี๋ยวไปดูกันจ้า
แอนนี่
ไม่มองไม่เห็นเลยเลยแก
เห็นเราไม่แก้ชุดเราโดดเด่นมากเลย
ชุดนอนผ้าสตินเหรอ
ครูสลาแก
คุณสลา คุณสลาแก
รับบทครูสลาแก
เออเสียงของตายครับเป็นเสียงหวาน ครูก็เลยอยากทำเพลงให้
เอ็ด
ใจเย็นใจเย็นแกใจเย็นโกรธอยู่เด้อ
ไม่ไม่ไม่เดินแล้วแก
ดูดิ ดูดิ อันนี้กำลังใกล้จะหกโมงแล้วอีกสามนาที มันน่าจะฟุ้งแบบนี้ตลอด ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วทะเลหมอกบ้านเขาน้ำใส ไม่มีหมอกเลยแก
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะควันเหรอแก
มันก็คือหมอกนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบทะเลหมอกอะไรอย่างนี้มัน
ทะเลเออเป็นก้อน
ก็เดี๋ยวรอไงรอ
ต้องรอสักแป๊บหน้า
เออเขาก็จะมีแบบให้มาถ่ายรูปนะเป็น
สบายดี หนาว
เป็นแคร่เป็นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นตรงนี้นะพระอาทิตย์ขึ้นข้างหลังฝั่งนู้นตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลนะทุกคนเราไม่สามารถขึ้นมาได้เองต้อง
ทีมไม่เคยเทเอไม่เคยได้แก
ถึงไงก็หาทำขึ้นมาไม่ได้นะ
มากับเขาเท่านั้น
<laughs> พันนั้นนั่นทางแบบนั้น
เป็นที่ส่วนบุคคลนะทุกคน
แต่เด้อที่ไม่เคยเท
แต่เอก็ไม่เคยได้
จบทะเลหมอก เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเผื่อมันจะดีขึ้นนะ
ไอ้บ่อยากเชื่อสายตา เอต้องเพลงนี้แกว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ต้องเพลงนี้
ทุกคนตอนนี้หกโมงเกือบครึ่ง เดี๋ยวทุกคนดูข้างหลังนะหนึ่งสองสาม มองหมอแก มองหมอ
เออ หนึ่งสองสาม
ลืมชิงช้าจ้ายอ
ครูสลา
ชุดนอนผ้าซาตินไม่เหมาะจริงแก ได้ได้อยู่แกหุ้ยฝั่งนู้นแบบเขาค้อก็เขาค้อเถอะ
เนาะสวยเนาะตรงนั้นนะเนาะแต่ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยเป็นลูก
อืม มันจะไล่ระดับต่ำลงไปเรื่อยๆทุกคนทะเลหมอกเขาน้ำใสนะโอเคโอเคคือทนทนกับข้างล่างหน่อยนึงอ่ะขึ้นมาขึ้นมามันก็สวยอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
จุดชมวิวทะเลหมอกนี่ แก
timelapse กัน
อืม
โอ้ย
ย้อนหลบดิ เห็นไม่ซ่อนเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นเขียวๆหน่อยฝั่งนี้จะเป็นขาวๆใสๆฝั่งนี้จะเป็นส้มๆเพราะเป็นพระอาทิตย์ขึ้น
ต้นไม้นี่ก็คือ สามมูดเลยเหรอ
สามมูสามโทนดีทุกคนมาเลยตอนแรกเราให้ข้างล่างสามเต็มสิบใช่ไหมเราให้เนาะตอนยังไม่ขึ้นแต่ว่าคือแบบ
เยอะ แต่วิวข้างบนนี่สิบเต็มสิบไม่หักเลยแก
วิวข้างบนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยสิบเต็มไม่หักแต่เรื่องพวกสวิตไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยต้องปรับปรุงหน่อยแหละเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเพิ่มอีกนิดเดี๋ยวจะลงละ
ภาพจริงๆทีมชาติไทยไอ้สัส
อุ้ย แม่ล้างรถไปนะ
ไปเลยครับ ลงแล้วจ้า อุ้ย อุ้ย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 ไม่อยากดูเลยจ้า ตอนนี้เราอยู่จุดที่จอดรถสำหรับจะลงไปเล่นล่องแก่งแล้วนะครับ เรากำลังเดินตามยุ้ยไปดู ตอนนี้เราก็สุ่มนะว่าเขาอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้เพราะสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมี ตรงที่เรามาตรงนี้เป็นฟาร์มตัวอย่าง อะไรนะน้อง
ในพระรม
ไอปาจู
เออไอประตู
ฟาร์มตัวอย่างไอปาจู
ฟาร์มตัวอย่างไอบาโจ
ป่า
เอาใหม่
อืม
บ้านฟาร์มตัวอย่างไอปาโจ
อืม จบแล้วชีวิต
เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าจะได้ล่องหรือเปล่า
ทำของเล่น
นู่นมีคนอยู่ตรงนู้น
ทำของเล่น
มีสองสองสองล่องแก่งนะ แกเราเหมือนเต่าเลยแก
นินจาเต่า
ยายอยู่
เอา
มึงมาพายไม่ย้อนกูว่าไอ้ห่า
เออเดี๋ยวผ่าน
เออตายวงกัน
อุ้ยดูดีดูดี
เราปูคนเดียวไม่ได้เลยเหรอ
อร่อยแก
รีวิวก๋วยเตี๋ยวหน้าฟาร์มตัวอย่างไอปาโจ
คือ
อันนี้คือพิเศษ
ล่องแก่งเสร็จกลับมาได้เลยค่ะ
ใช่ มันอยู่ข้างข้างนี้ อันนั้นเป็น
อืม
ฟาร์มตัวอย่างแล้วก็มันล่องแก่งมันอยู่ข้างในนี้ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ตรงข้าม ตอนนี้เราล่องแก่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล่องแก่งนี่เขารับกลุ่มนะ ไม่ถึงห้าคนเขาไม่รับนะ ต้องมาจอยกรุ๊ปเอา ก็สองร้อยค่าล่อง ขึ้นมาก็มีน้ำมีขนมให้กินเล็กน้อย
อยู่มาเลยอีดอก
ก็โอเคล่องแก่ง ชื่อว่าล่องแก่งสุดด้ามขวานทอง
มีทุกดอก
อยู่ตรงฟาร์มตัวอย่างไอปาโจ ก็ลงมาดู พี่เขาน่ารักพูดดี ดูแลดี มาเช้าแนะนำมาเช้า
เฮ้ ในเรื่องนั้นนั้นอะไรแล้วนะ
ถ้าเกิดมาแบบช่วงเที่ยงอะไรเงี้ยมันจะร้อนต้องมาเช้าพอมาเช้ามันก็จะเสร็จประมาณเที่ยงแล้วแต่เราจะแวะเยอะหรือแวะไม่เยอะ
ไหม ไม่อุบัติเลยจ้า
ไปเลยแก
โอเคบ่ายโมงแล้วเรากำลังจะเดินทางกลับจากสุคิรินกันแล้ว ก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยไหม
ง่วงมากเหนื่อย
เหนื่อยพายเรือเหนื่อย
เหนื่อย
มากพายเรือเหนื่อยมาก
มาก
คือไม่รู้เขาพายกันกี่ชั่วโมงอะแต่พวกเราพายกี่ชั่วโมงวะ
สองอะไรสองสามนี่แหละ
เพราะว่าอะไรยุ้ยกับยอดแกไปติดแก
แหม
เข้าอเมซอนทุกทุกที่เลย
เก็บทุกพุ่มเก็บทุกโขดจ้ะ
แหมมิวก็เก็บทุกพุ่มเหมือนกันแก
ตำนานเรือคว่ำหนึ่ง
ตำนานเรือคว่ำแล้ว
สนุกล่องแก่งสนุกมาก ทะเลหมอกก็สวย
ใช่
ใช่ทะเลหมอกวิวดีดีมากแต่ว่า
ดีหมดเลย service อย่างเดียว
ใช่แต่เหลือเหลือ service เล็กๆน้อยๆที่เขาอาจจะต้องปรับปรุง
แต่ว่าเรือแต่ว่าล่องแก่งอะ service ดีมาก
เออ
ใช่ใช่ใช่
เขา nice มาก
เขาบริการดีมาก
ใช่ ก็โอเค ใครอยากมาก็ลองติดต่อเขาดูเนาะ
ไปละกลับบ้านไปนอนเถอะ
ไปละกลับบ้าน แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย
บาย